อาจารย์กบินให้มาแคนๆ ครบบนครบล่าง งวดนี้มั่นใจต้องมาให้เห็น จวดกันต่อ 1 กุมภา 69 สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาพ้อกันกับสาวเมืองอำนาจ channel คือเก่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปของอีพ่อกบินเฮาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ งวดก่อนอีพ่อเพิ่นหลุดค่ะพี่น้อง งวดนี้เพิ่นมั่นใจว่าต้องมาให้เห็นละว่าซั่นว่า อีพ่อเพิ่นบอกว่าเฮ็ดคักอยู่เด้งวดนี้ สิบ่แตกสามโต สิบ่แตกสองโตมาให้เห็นอยู่บ่ว่าซั่นว่าพ่อเพิ่นว่า โอ้ เอาคักๆโลดค่ะพ่อค่ะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ อาจารย์เฮา เซียนเฮา ทุกๆคน ทุกๆอาจารย์ เพิ่นให้แล้วให้เลย แล้วก็ให้น้อยโต ให้น้อยคู่พร้อมค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดติดตามช่องสาวเมืองอำนาจ channel นำแหน่เด้อค่ะ เป็นช่องแบ่งปันแนวทางสูตรคำนวณของอาจารย์ของเซียนในช่องของสาวเมืองอำนาจเองค่ะพี่น้องค่ะ แนวบ่แม่นบ่เว้า บ่มีแม่นหลังหวยออกพร้อมค่ะพี่น้อง อาจารย์ใดเข้าก็คือเข้า อาจารย์ใดหลุดก็คือหลุดค่ะพี่น้องค่ะ เฮาเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ บ่ว่าสิเป็นอาจารย์ บ่ว่าสิเป็นเอฟซีเนาะค่ะ มาเบิ่งแนวทางของอีพ่อกบินเฮาค่ะ 1 กุมภา 69 ค่ะ 1 กุมภา 69 อาจารย์กบิน สามโตเด้อค่ะ เพิ่นให้มาสองชุดค่ะ สามตัวสองชุด 453 274 ค่ะ ตัดเล่นเอาเด้อค่ะ 453 274 ค่ะพี่น้อง อีพ่อเพิ่นเน้น 453 เด้อค่ะ หกกลับ เจ็ดกลับก็ว่ากันไปค่ะพี่น้อง แต่ว่าอีพ่อเพิ่นเน้นโตนี้เด้อค่ะ สองโตของอีพ่อเพิ่นให้มาเนาะค่ะ 01 09 87 05 15 19 ค่ะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเด้อค่ะ กันพลาดไว้นำค่ะพี่น้องค่ะ ย้ำอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ช่องเฮาเป็นช่องแบ่งปันแนวทางสูตรคำนวณเด้อค่ะ สูตรคำนวณมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาค่ะ อาจารย์เฮาเซียนเฮาทุกๆคนทุกๆท่านเพิ่นแบ่งปันด้วยน้ำใจเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งแล้วก็เอาไปพิจารณากันเอาค่ะพี่น้อง มักกะจัด ขัดกะผ่านได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สูตรคำนวณ สูตรคำนวณเด้อค่ะพี่น้อง พิจารณากันดีๆค่ะ มักอาจารย์ท่านใด ติดตามผลงานของอาจารย์ท่านใดก็จวดจาดฟาดบึ้มไปโลดค่ะพี่น้องค่ะ 1 กุมภา 69 เฮงๆ โชคๆ หมานๆ สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ